โอเคสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน อิมดัมเมอร์ช็อปนะครับวันนี้เราสั่งกลองชุดมือสองมานะครับจากในเพจ กลุ่มสมาคมมือกลองแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ ส่งมาหลายกล่องเลยนะครับวันนี้จะพามาดูว่า กลองที่สั่งไป กับ ในรูปกับที่สั่งมาจะตรงปกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะพามา แกะชมเลยนะครับตอนนี้ก็ ทั้งหมดมี 1 2 3 4 5 6 7 8 กล่องนะครับ จะเป็น กลองยี่ห้ออะไรเดี๋ยวมาแกะทีละกล่องเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากกล่องเล็กก่อน โอเค คัตเตอร์อยู่ไหน ครับ ที่สั่งมาก็ เป็นกลองชุดจาก สมาคมนะครับในกลุ่มของ Facebook นะครับ ก็จะมาดูว่าจะตรงปกหรือเปล่านะครับ โอเคผู้ส่งก็ ครับเพชรบูรณ์ ครับมาจากเพชรบูรณ์ โอเคเดี๋ยวแกะทีละกล่องเลยนะครับแกะทีละกล่อง กล่องนี้กล่องแรกนะครับกล่องเล็ก ที่สุดนะครับ พอดีอยู่คนเดียวนะครับก็ เหนื่อยหน่อย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ครับ ง่ายมาก โอ้แล้ว ใหม่มากครับ ตรงปกเลย เย้ ใหม่จริงๆครับ ใกล้ๆครับ ตัวนี้เป็นกลอง CMC นะครับเป็นรุ่นสยามซีรีส์นะครับ Make in Thailand นะครับ CMC Make in Thailand นะครับ ก็เป็นรุ่น ท็อปเลยก็ว่าได้นะครับเป็นไม้เมเปิลนะครับ7พายแล้วก็มี ขอบด้วย เหมือน C เลยครับ เอ้ยเหมือน DW เลยมีขอบแบบนี้ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยว มาแกะให้ดูก่อนนะครับ สวยมากดูใกล้ๆนะครับ กลองชุดนี้ก็เป็นกลองเก่าของ ศิลปินนะครับ ชื่อดังเลย ครับของเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าของใครนะครับเดี๋ยวแกะ bass drum ออกมาก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นของใคร โอเคตัวแรกเป็นทอม8นิ้วนะครับ ทอม8นิ้วทอม8นิ้ว โอเค สวยสวยตรงปกนะครับตรงปกโอเคเดี๋ยวมาดูกล่องนี้นะครับ สรุปทั้งหมดมีอยู่7กล่องนะครับว่าอยู่ อันนี้กล่องเมื่อกี้เป็น ของอีก1ชุดครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่หลายคนน่าจะเห็นแล้ว ว่าเป็นยี่ห้ออะไร โอเคตัวนี้ก็เป็น ขาตั้งนะครับชุดขาตั้ง ชุดขา นะครับที่มากับตัวกลอง นะครับ มีขา ไม่มีแต่เฉพาะตัวกลองนะครับได้ ขาตั้งมาด้วย แล้วก็ อุปกรณ์มาครบเลยนะครับ นี่ ได้จากกล่อง ไป โอเค นี่เป็นขาตั้งนะครับ ขาตั้งขาตั้ง ต่อไป ไหน กล่องนี้นะครับ กล่องที่3ครับ ตัวนี้เป็นทอม10นะครับ ตัวนี้เป็นทอม10ทอม10นิ้วนะครับสวยตรงปกนะครับ ก็ตามการใช้งานนะครับแต่ว่าในตัวถัง ไม่มีรอยนะครับตัวนี้โอเคผมก็เคยดูคอนเสิร์ตของวงนี้อยู่นะครับเมื่อ 4-5 ปีก่อนนะครับเขาก็ใช้ชุดนี้อยู่ ที่ซื้อชุดนี้ไม่เพราะอะไรนะครับก็เพราะเป็นของศิลปินนะครับก็ชอบกลองที่มันมี story นะครับ story นะครับโอเค เป็นวงดังมากเดี๋ยวตอนสุดท้ายจะมาเฉลยนะครับเป็นของใครเดี๋ยว ดูตรง bass drum น่าจะรู้นะครับว่าเป็นกลองของใครนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ใช้ กันประจำนะครับทอม10 โอเค ต่อไปนะครับก็ เป็นกล่องที่ 4นะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ร้านเราก็มี สินค้าให้เลือกเยอะนะครับตัวนี้ก็ ชอบเลยซื้อมาตั้งโชว์ที่ร้านนะครับ ก็เป็นห้อง โอเคตัวนี้ก็เป็นทอม12เอ้ยทอม10เท่าไหร่โอเคทอม12นิ้วนะครับ12นิ้วสภาพสวยมากนะครับเดี๋ยวดูมองเห็นไหม8 10 12โอเคตัวนี้เป็นทอม12นิ้วนะครับ สวยมาก สยามซีรีส์นะครับตอนนี้ก็ โรงงาน น่าจะยัง ไม่มีการผลิตต่อนะครับ สีส้มสวยมากสวยครับ โอเคมาวางไว้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร กล่องที่1 2 3 4 5 6กล่องที่5นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นฟอร์ทอม14นะครับ กล่องสวยนะครับ เดี๋ยวยกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมเก็บ ตัวนี้เป็น ฟอร์ทอมนะครับ ขนาด14นิ้ว โอเคตัวนี้เป็น ฟอร์ทอม14นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ทอม14นิ้วนะครับ14นิ้ว สวยมาก มีรอยตีตามการใช้งานนะครับ บนตัวถังไม่มีรอยนะครับ ตัวถังไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอย โอเคมองเห็นไหม โอเค น็อตยังไม่เป็นสนิมเลยนะครับของ CMC เขาสุดยอดมาก น็อตยังไม่เป็นสนิมนะครับ โอเคต่อ ตัวนี้เป็นทอม16 นิ้วนะครับ หลังจากที่แกะมาแล้ว ประมาณ5กล่อง ไว้ตรงปกหมดนะครับกล่อง ตามรูปภาพนะครับต้องให้เครดิต น้องบีมนะครับน้องบีมจากเพชรบูรณ์ อดีตมือกลองเป้ไฮล็อกนะครับตัวนี้สั่งมากับน้องนะครับต้องให้เครดิตน้องนะครับ ยอดมาก เป็นลูกค้าเก่ากันมานานครับผมเคยซื้อ snare กับน้องเขานะครับซื้อ NC ซื้อเบรดี้ นะครับ แล้วก็ มาซื้อกองชุดนี้ครับ ร้อนนะตอนนี้ โอเค floor tom 16นะครับ โอเค floor tom ตัวนี้นะครับยังไม่เคยได้ตีเลยนะครับ จากที่น้องเขาแจ้งมานะครับตรงปกนะครับ อ๋อมีรอยตีอยู่ อ๋อตีอยู่ครับตีอยู่ครับไม่มีรอยตีแค่ ทอมแปะ ตัวนี้ก็สวย ตรงปกนะครับ ก็ให้เครดิตน้องเขานะครับสวยมาก ครับ เดี๋ยวแกะเสร็จไปดูใกล้ๆอีกรอบนะครับ โอเคสยามซีรีส์ไม่มี สนิมเลยนะครับตาม น็อต ตามตัวหลักต่างๆนะครับไม่มีสนิมนะครับ สวยมากไม่น่าเชื่อกองอายุประมาณ 6-7 ปีนะครับชุดนี้ผมเจอมานานแล้ว โอเคมาดูเบสดัมนะครับตัวสุดท้าย จะได้รู้แล้วว่า เป็นกลองของใครนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่ แกะกล่องเบสดัมไปนะครับพอดีวิดีโอมันตัดไปเมื่อกี้ ก็ เฉลยนะครับ หลังจากที่ ครั้งแรกนะครับที่เราได้ให้ทายนะครับว่าเป็นกองชุดของวงของศิลปินวงใดนะครับคำตอบก็คือวง Yesterday นะครับจาก GMM Grammy นะครับเพลงดังมากมายนะครับก็เคย ผมติดตามเขาอยู่นะครับตอนนี้ คือกองชุดนี้ก็น่าจะประมาณปี 5-6 ปีก่อนนะครับ น่าจะปี 59 ปี 58 นะครับ ที่ย้อนกลับเข้าไปดูเขาก็ใช้ชุดนี้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ NC แล้วนะครับ สีดำเราก็มี NC เราก็มี โอเค ชุดนี้ก็ สวยครับตรงปก ก็สรุปแล้ว ตรงปกนะครับ จากที่น้องเขาบอกมาประมาณ 90% นะครับ สวยตรงปกนะครับ เดี๋ยวนี้อุปกรณ์ นะครับโอ้หมอนใบใหญ่มาก พาดูรอบๆนะครับ ใกล้ๆนะครับ โชว์ yesterday เป็นสยามซีรีส์ โอเคคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาแกะกล่องกองให้ดูนะครับ ว่า จะตรงปกหรือเปล่านะครับ โอเคลืมบอกไปราคากองชุดนี้ซื้อมา 37,000 บาทนะครับ รวมขนส่งแล้วจากน้องดีมอดีตมือกลองของ พี่เป้ไฮล็อกนะครับ เป็นสุดยอดมือกลองอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ก็ ตอนนี้น้องเขาปล่อยกลองให้นะครับ ก็ สวยงามมากๆครับ ก็ตรงปกสวยตามที่น้องเขาบอกนะครับ ตามที่ ได้คุยกันทาง inbox นะครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง Jos Channel นะครับ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องเงียบมากตอนนี้ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปตัดต่อนะครับ มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พอดีถ่ายในโทรศัพท์นะครับ ก็เดี๋ยวตัดต่อ นิดหน่อยนะครับ แล้วเอาลงเลย ใครสนใจ นะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวกองชุดนี้ก็ อาจจะขายนะครับ พอดีเดี๋ยวลองเอามาตีก่อน เดี๋ยวอัดคลิปให้ฟังนะครับ ร้านเราก็ มี snare หลากหลายนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ แล้วก็กองชุดนี้ก็เดี๋ยว คลิปหน้า จะลองทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ก็เคยเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟัง ด้วย หูของตัวเองนะครับ ว่าจะดีจริงหรือเปล่า ซึ่ง CMC เขาทำไว้ดีมากๆนะครับกองชุดเก่าๆเขาเนี่ย เสียงสุดยอดมากนะครับ เสียงดีมาก เสียงดีมาก ก็ อยากได้มาตั้งนานแล้วนะครับ ชุดนี้เป็นรุ่นสยามซีรีส์ ก็ตอนนี้มีโอกาสได้ครอบครองแล้วจะ อัดคลิปให้ชมให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเสียงกลองชุดนี้ โอเคตอนนี้ก็ตั้งกลองเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรา แกะออกจากกล่องนะครับเมื่อกี้เหนื่อยมาก กล่องเยอะเลย เดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับว่า มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับในกลองชุดนี้นะครับ โอเค กลองชุดนี้เป็นสยามซีรีส์นะครับสยามซีรีส์ เป็นของ CMC นะครับ สยามรุ่นสยามซีรีส์นะครับเป็นไม้เมเปิลนะครับ ผลิตจาก คนไทย 100% นะครับ ผมไปดูโรงงานมาแล้วนะครับสุดยอดมากโรงงานนี้มาตรฐานระดับโลกนะครับผลิตกลองให้แบรนด์ดังระดับโลกเยอะมากนะครับ ที่ไปดูก็มี ทั้ง DW นะครับที่ผลิตให้แล้วก็ป๊อกพายนะครับ หลักๆนะครับที่ผลิตให้ โอเค เดี๋ยวมาดูสเปคตัวนี้นะครับ กลองตัวแรกนะครับเป็นทอม1นะครับ ทอม8นิ้วนะครับ ครับทอมที่2ก็เป็น10นิ้วนะครับตัวนี้ ตัวที่3ก็เป็นทอม12นะครับ floor tom 2ใบนะครับ14 16นะครับ bass drum 22นะครับ โอเคเดี๋ยวพาชมรอบๆนะครับ สวยงามมากครับตัวจริงสีส้ม อย่างที่บอกไปแล้วนะครับชุดนี้เป็นชุดเก่าของวง Yesterday นะครับ Jinny Record นะครับ สวยงามมาก โอเคพามาชมด้านหลังนะครับ หนังยังเป็น หนังเดิมอยู่นะครับที่มากับกองนะครับ กองชุดนี้เป็นกองชุดมือสองนะครับที่ได้แจ้งไปแล้วตอนแรก สวยงามมากครับ สยามซีรีส์ ของคนไทยทำ 100% ครับ เจ้าของใจดีมากพี่ชัยนะครับให้เข้าดูโรงงานนะครับ มั่นใจมาก แล้วที่สำคัญนะครับ หลักน็อตไม่ขึ้นสนิมนะครับ สุดยอดมาก และเข้ากับ อากาศประเทศไทยนะครับกองชุดนี้ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ล่ะครับพอดีผมมีของ อเมริกานะครับชุดหนึ่งเป็น NC นะครับ โอ้โห หนักมากมันสู้กับประเทศไทยไม่ได้นะครับ จะสังเกตว่าผิวจะเป็นลายแลกเกอร์จะเป็นแตกแล้วนะครับ ก็ เขาสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้นะครับ ชุดนี้ ก็ชุดนี้ก็ เดี๋ยวมารอฟังเสียงกันนะครับ รอฟังเสียงกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในคลิปหน้านะครับ เพราะว่าเราจะใช้กลองชุดนี้ในการอัดคลิปกลองนะครับ อัดคลิป drum cover นะครับ ลงในช่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง Jos Channel นะครับ ก็เรื่องเกี่ยวกับกลองชุดนะครับ แล้วก็เรื่องทั่วไปนะครับ ที่เราลงในช่อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่องก็คนไม่เยอะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ